อีกคดีหนึ่งนะคะในพื้นที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะวันนี้ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม ร่วมกับฝ่ายปกครองค่ะบุกจับกุมสาวทอมนะคะที่ตั้งท้อง หก เดือนค่ะซึ่งเป็นเอเย่นค้ายาในอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาพร้อมพวกรวม เก้า คนขณะกำลังซื้อขายและก็มั่วสุมเสพยาเสพติดภายในสวนยาง โดยชุดปฏิบัติการข่าวและก็ชุดข่าวลับกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม ค่ะร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอรัตภูมิเข้าปิดล้อมนะคะบริเวณข้างป่าสวนยางนะคะในบ้านเลขที่ เจ็ดสิบสี่ หมู่สอง ตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาซึ่งใช้เป็นที่ขายยาและก็มั่วสุมเสพยาเสพติด โดยเจ้าหน้าที่จับกุมได้ยกกวนนะคะจำนวนทั้งสิ้น เก้า คนหนึ่งในนั้นก็คือนางสาวสุภาวดีมณีรักษ์อายุ ยี่สิบสี่ ปีหรือว่าแตนสาวทอมซึ่งกำลังตั้งท้องได้ หก เดือนแล้วก็เป็นผู้ค้ายาเสพติดยึดยาบ้าได้กว่า ห้าร้อย เม็ดแล้วก็ไอซ์อีกกว่า สาม กรัมทั้งที่อยู่ในกระเป๋าสะพายและทิ้งไว้บนพื้นรวมทั้งที่ซุกซ่อนเอาไว้ภายในบ้านพัก ส่วนที่เหลือค่ะเพราะว่าเป็นกลุ่มที่มาซื้อยาบ้าแล้วก็ยาไอซ์มารวมกันเสพซึ่งก็มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายโดยผลการตรวจปัสสาวะนะคะนางสาวสุภาวดีสาวทอมที่ตั้งท้องและอีก แปด คนพบว่ามีสารเมทแอมเฟตามีนในปัสสาวะทุกคนค่ะตำรวจจึงแจ้งข้อหานะคะสาวทอมก็คือข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายแล้วก็เสพสารเสพติดให้โทษส่วนที่เหลืออีก แปด คนนะคะถูกแจ้งข้อหาเสพสารเสพติดให้โทษโดยผิดกฎหมายด้วย ซึ่งจากการสอบถามนะคะนางสาวสุภาวดีสาวทอมที่ท้องนะคะหกเดือนก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยบอกว่าร่วมกับแฟนหนุ่มค่ะที่ชื่อว่านายสุภกรหรือฉายาว่าโบแดงร่วมกันค้ายาบ้าและก็ยาไอซ์จริงแต่ขณะเจ้าที่เข้าจับกุมเพราะว่าแฟนหนุ่มได้วิ่งหนีเอาตัวรอดทิ้งให้เธอและก็ลูกค้าอีก แปด คนนะคะถูกจับกุมโดยยาบ้าเธอบอกว่าจะขายในราคาเม็ดละ สามสิบบาทส่วนไอซ์เนี่ยจะขายในราคากรัมละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท เธอบอกค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเธอเป็นทอมค่ะคบหากับผู้หญิงด้วยกันแต่พักหลังเธอบอกว่าหันมาคบผู้ชายปกติที่เป็นแฟนหนุ่มคนปัจจุบันนี่แหละค่ะซึ่งก็ทั้งค้าทั้งเสพยาเสพติดด้วยกันซึ่งอยู่ไปอยู่มานะคะปรากฏว่าก็ตั้งท้องนะคะได้หกเดือนจนกระทั่งถูกจับกุมนี่แหละค่ะ